English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X ช่วงนี้พบปะญาติญาติๆบ่อยค่ะ จะรวมญาติทั้งทีเนี่ย เกมของเราวันนี้มาดูกันว่าคุณรู้จักคำเรียกญาติญาติๆกี่คำ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม พี่หรือน้อง brother sister แล้วถ้าลูกพี่ลูกน้องล่ะคะ cousin cousin ลุงป้าน้าอา Yes, uncle and aunt สงสัยจะง่ายไปนะคะ พี่เขยน้องสะใภ้ดีกว่า อืม brother-in-law กับ sister-in-law นับญาติภาษาอังกฤษกันถูกแล้วเนี่ย รวมญาติครั้งต่อไปต้องได้เอาคำที่ให้ไปใช้นะคะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ